นี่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 พอ
อะไรอะไร อุ้ย อ๋อ โอ้โห ตกต่อ
ฮะ
อืม
โอ้โหกินในชุดเดียวเลยมันหอมหวานอืม
มันหอมหวาน สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับพ่อบอกมีของเด็ดนะครับ จะเป็นอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันครับผม ของเด็ดอะไรวันเนี้ย
โอ้มานี่ก่อนมานี่ก่อน
ไหน
นี่นี่ โอ้มานี่ของเรียนเนี่ย
โอ้นี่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 
นี่นี่กระบอกนี่เนี่ย
ของเด็ดอยู่ในกระบอกครับ
เออ นี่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 
อะไรอะไร
พอ
อุ้ย อ๋อ อยู่ข้างในนี่ด้วย
เออนายก็มี
อันนี้คืออะไรนะพ่อพ่อเรียกอะไรนะ
นะเนี่ยลวกไม้ไผ่อ่ะ
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ย ด้วงไม้ไผ่เนาะ
เออ
หรือว่าบางบางบางที่เขาก็เรียกรถด่วน
เออแม่นแม่นมาเห้องห้องห้องเหมือนกัน
รถด่วนก็เรียกนะครับ อ๋ออยู่ในกระบอกนี้
นี่ก็บอก
อันนี้พ่อไปเอาไหนมาพ่อเนี่ย
โอ้ชื่อเขานะไปหันเขาที่ตลาดอะ
สองกระบอกเหรอ
สองกระบอก
กระบอกเท่าไหร่ครับ
กระบอกร้อยเนี่ย
กระบอกละร้อย
กระบอกร้อยนะผมโอ้ว่าเอียงบอกเอียงไงเอียงลวกเหรอมีไหนมีไหนไม่พอเลยอ่ะ
กระบอกละร้อยแต่แต่ไม่รู้ว่ามันได้เยอะไหมลองลองต้องต้องเทดู
บอกนะ ไม่รู้นักกันหน่อยไม่รู้เลยเออ
โอ้ยก็เยอะอยู่นะพ่อ
นี่
เยอะอยู่
มีอะไรเนี่ยเอาเลย
นี่ไม่มีละ เออเฮ้ยบางตัวมันตายแล้วนะ
เออเออเออนี่
เออบางตัวมันตายแล้วครับ ไอ้ตายเราก็ไม่เอานะพ่อเนาะ
ไม่เอา
หมดยัง
เออหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
อืมหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยบาทครับ
ร้อยบาท
มันจะมีตัวที่ตายตายด้วยเราก็จะออกนะพ่อเนาะ
อืมอืม อืมเอาไปตัวเหมาเลย
ออกทิ้งเนี่ย
เหมาอันนี้
อ๋อหนึ่งกระบอกได้ประมาณนี้ครับผมกระบอกละร้อยเนาะ
อืมประมาณนี้ นี่
นี่มีนี่ครับไหนดู อ่า
ติดนี่เดี๋ยวกันนะแม่
สองกระบอกสองร้อย
สองกระบอกสองร้อย
ไม่รู้ว่าแพงหรือเปล่าก็ประมาณนี้ละมั้งเนาะ
อ่ะผม ประมาณนี้กันมันหายากรู้
มันหายากหรือเปล่านะ
โอ้โห
โอ้ยนี่ตายเยอะเลย
หายเยอะเลย
โอ้ยแต่อ้วนอ้วนมากเลยพ่อ
เออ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 
ตัวอ้วนเลยอันนี้พ่อมากี่วันแล้วอ่ะ
ชื่อมาตะวันเลยกะ
อ๋อ เดี๋ยวเอาเอาที่มันเอาที่มันตายออกหน่อย
โอ้ยติดตามไม่ออกเลย
เราจะทำเมนูอะไรพ่อ
โปขึ้นมาโปขยัก ตำน้ำพริก
น้ำพริก
เออตำน้ำพริก
น้ำพริกด้วงไม้ไผ่
ลงไม้ไผ่
อ่ามาติดตามมานะผมน้ำพริกด้วงไม้ไผ่สูตรครัวไผ่ครับอ๋อนี่พ่อก็เตรียมผักเตรียมเครื่องอะไรไว้แล้วนะครับผมเอาไปทำอะไรก่อนพ่อ
นั่น เตรียมแล้วเนี่ย อันนี้ปกติไปลวกก่อน
ลวกเนาะ
ลวกเอาไปโขก
ลวกแล้วไปคั่วแล้วค่อยมาตำน้ำพริก
เออไหมค่ะ
น้ำพริกก็นี่ครับมีอะไรบ้างพ่อแนะนำหน่อย
นี่ ชูรสเกลือหอมขาวหอมแดงพริกเนี่ยพริกพริกหนุ่มนะครับ
ใส่พริกหนุ่มเนาะให้มันแบบ
พริกหนุ่มเนี่ย
หวานๆแบบมันจะเข้มข้นหวานๆหน่อยพริกหนุ่ม
เนี่ยนี่ แม่น นี่ผักกับตัวเนี้ย
นี่ผักกับเนาะมีถั่วมีผักกาดมีนอ
ผักคั่ว อืมเออนี่ นี่
มีแตงแล้วก็นี่นะผักอะไรนะ
เห็นไหมเนี่ย ผักมีมันป่า
ที่พ่อเขามีมันปลา
เออ
มี เอฟ ซี บอกมาอยู่นะมันมีชื่ออยู่แต่ผมจำไม่ได้มันชื่ออะไรไม่รู้อันเนี้ยอันนี้เราเอาไปทำ
อะไร อะไรไปมกอะกะ
ไปมกเลยเนาะ
เออไปมกอะกะ
หมกไฟ
ปกติเนี่ยอีหน่อยถ้าไปมกนะเสียบใบเนื้อง่ายนะเราเสียบก่อน
อ๋อ เอาเลยพ่อเสียบเลย นี่ครับจะไอพวกหอมพวกนี้เราต้องเอาไว้หมกไฟเนาะ
อืมอะไรเดี๋ยว
ก็เสียบหน่อยเสียบหน่อยจะได้ง่าย
อืมเสียบหน่อย ปิ้งง่ายนะนี่
ครับ กลับด้านง่าย ลมพัดเย็นๆ
โอ้สุดยอดเนอะ
ฟังเสียงนกเขาเพลินๆหืม
ถ้านกเขาถ้าเตี้ยงใกล้เตี้ยงนกกิ๊ด นกจุกมาเดียว
อ่า นกหัวจุก
นี่ครับนี่ก็เนี่ยง่ายถึงพริกง่าย
ความเผ็ดก็จะได้ตรงนี้แหละ
นี่นี่
พริกแดงพริกแดง
ในเน็ตเนอะนี่นะ
กลิ่นมันหอมแล้วก็เผ็ด แต่พริกหนุ่มนี่จะหวานนะพ่อเนาะ
พอละ ประมาณนี้นะครับกระทะลงเตาแล้วครับผม น้ำตามลงไปนะครับ
นี่พ่อดูดูหนอนเราหน่อย นี่
ของช่องยากนะนี่นะ
หนอนรถด่วน อันนี้สองร้อยบาทครับผม
ช่องยาก อืม
ก็ตายไปประมาณสิบกว่าตัวครับเอาออกทิ้งแล้วอันนี้เราก็จะรอน้ำเดือดก่อนเนาะ
อืมตอนน้ำเดือดกันกะ
เพราะเดี๋ยวมันวึบอย่างเงี้ยมันก็จะได้ไปเลยรถด่วน ดูคุณผู้ชม ครับน้ำเดือดครับผม
โอ้ เอาละเอาละเอาละ
ก็ จะ
เอาละครับผม
จะเอาด้วงลงไปครับ อืม
โอ้โห
คั่วคั่วนี้ใส่น้ำมันไหมพ่อ
ไม่ใช่
ไม่ใส่เนาะ
ไม่ใช่นะ
อ๋ออันนี้เราเราคั่วทำไมอะพ่ออันนี้มันก็สุกแล้วนะ
ฉุกแล้วฉุกแล้วเขาโค่นนะนะเขาโค่มันมันมันกลิ่นหอมอ่ะเขาโค่มันมันออกละนี่นี่นี่ถ้ามันจะเดียดเหยียดดูอีน่ะนี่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 
อ่านี่ถือว่าจริงๆอ่ะมันมันมันตายแล้วมันสุกแล้วนะ
นี่ นี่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 
อืม
เมื่อกี้มันงออีนี่
ครับ
นี่ครับไล่แล้วครับผม
นี่โอ้ย
จับมันพลิกลงนั้นอ่ะเหมาะเนอะ
น้ำพริกถ้วยนี้ก็ประมาณ
สองร้อย
สองร้อย
พอขยัก
อันนี้ยังไม่รวมพวกนี้นะแค่ตัวด้วงนะครับสองร้อย
พอขยักละ
ของอร่อย
เหมาะเนอะอร่อยนะ
เดี๋ยวถ้าผมไปเจอเดี๋ยวผมจัดมาอีกเอาแบบคั่วอย่างเดียวเนาะกินแบบไม่ต้องทำพริกคั่วอย่างเดียวเลย
คุยเออได้ละ มันมันปอหันนะข้างข้างสองกระบอกนี่เนอะมีละ
มันๆเลยแหละ นะ
ถ้าลงเต่าเอ็มรอบนะครับผม นี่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  เท่า โคนะครับผมนี่ใช่แล้วครับ เท้าโคอีนี่มันออกเนอะ
ครับ
มันออกโอ้เหลือมากมาก
เดี๋ยวเรามากึกกัน โอ้ ตุบตุบตับจับเลยโอ้โหกลิ่นนะพ่อ
อืมกินมันหอม
กลิ่นหอมมันหอมมันน่ะคุณผู้ชมนี่
นี่
คั่วไปนานๆมันจะออกสีเหลืองทองนะแล้วกลิ่นหอมมาก
อืม อืมนี่ล่ะได้แล้วเนอะ
เนี่ยเนาะโอเค
ได้ละประมาณนี้ หอมไปกินมันหอมละสุกละสุก
เดี๋ยวพักไว้ก่อนแล้วก็มาจี่หอมกันนะครับ โอ้โห คุณผู้ชม
จีพริกนะครับ
จี่พริกจี่หอมแดง
หอมแรง
พริกมีสองอย่างนะอันนี้พริกเผ็ดครับ
สองอย่าง
แล้วก็กระเทียมนะครับผม
เตรียม นี่ โอ้สุกเรียบร้อยแล้วครับนี่
จี่ไฟอย่างเงี้ยหอมๆเลยครับ
กี่เลยโอ้หอมนะนี่ครับผม
ไปตำน้ำพริกกันครับ
เดี๋ยวพริกก่อน
ครับเดี๋ยวแกะเปลือกก่อน อันนี้เป็นหอมแขกจริงๆ
หอมแขก
ถ้ามีหอมแดงก็ใช้หอมแดงเนาะ
ไม่ไม่ละ
หอมแดงเรามันหัวเล็กครับคุณผู้ชมมัน มันไปเผายากเผาแล้วมันจะไม่เหลืออะไรใช้หอมแขกก็ได้ หวานเหมือนกันครับ
เหมือนกัน
งั้นดูพริกหนุ่มหน่อยพ่อ
เนี่ย
ครับ แกะพริกหนุ่มให้คุณผู้ชมดูหน่อย พริกหนุ่มนี่เวลาเราไปย่างนะเปลือกนอกมันจะแกะง่ายนะครับจะมี กระเทียมด้วยนะครับเดี๋ยวช่วยพ่อแกะก่อนจะได้เร็วขึ้นนะครับผมช่วยกันแกะครับ มาครับเริ่มทำน้ำพริกกันนะครับผม
โขกแล้วครับผมใส่โขกแล้วครับนี่โขกนี่ก่อน
อะไรพ่อ
นี่
หอมแขกแล้วก็พริกหนุ่ม
พริกหนุ่มเทียม
กระเทียมครับ เอาพริกแดงครับพ่อ
พริกแดงนี่ก็ใส่
อ๋อเดี๋ยวมันจะละเอียดเกินไปเดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินนะ
อืม ละเอียด เป็นเม็ดเป็นเม็ดนะกะ
โขลกก่อน
เอาละครับ ใส่ของจริงลงไปแล้วครับมาถ้า
ของจริงของจริง
อ่า กินหอมขนาดเลย
มัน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 
อ่ะไม่กินจะน้ำลายไหลเลย
ปรุงรสเลยครับผม
ในชูรสนะครับ
นี่ชูรสครับ
เกลือนะครับ
ปรุงรสแค่เกลือกับชูรสนะครับ
นั่นนะ
โขลกต่อ
ฮะ
อืม
โอ้โหกินในชุดยอดเลย
อืมดู
ใส่พริกนะครับเนี่ย
เพิ่มความจัดจ้านหน่อย
ครับต่อไปนะครับนี่
เพิ่มอันนี้เพิ่มสีเพิ่มกลิ่นครับ
เพิ่มสี เข้ากันในขนาดนะ
อันนี้คนๆก็ได้แล้วนะพ่อเนาะ
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยของอร่อยครับ ของแพงของแพง
อืมเรียบร้อยละ
โอ้โห
โอ้
ดู
เจะน้อยๆก่อนเนอะฮะ
เข้มข้นมากนะครับ หนอนไม่รู้ไอ้ด้วงไม่รู้กี่ตัวนะสองร้อยบาทก็ได้น้ำพริกประมาณนี้ครับ วันนี้กินข้าวเหนียวนะพ่อเนาะ
ข้าวเหนียววันนี้
แล้วก็มีผักหลายอย่างเลยครับคุณผู้ชมไปเรามากินข้าวกันครับ เรียบร้อยครับคุณผู้ชม โอ้ยผักกาดกรอบมาก
กรอบขนาดนะ
เดี๋ยวพ่อชิมก่อน
ลองจิ้มนะครับ
อืม อันนี้คือผักกาดอ่าล้างน้ำน้ำพริกก็ยังเป็นตัวๆอยู่นะพ่อนะ
โอ้เมียนกันนี่ดูนะนี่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 เอาเลยก่อน
นี่ เอาละแล้ว เราไม่ได้โขลกแบบละเอียดมากนะครับนี่เป็นตัวๆเลย
โอ้ นี่นะครับ เอาละครับผม น้ำพริกลง
เป็นไงครับ ต้องค่อยเคี้ยวเพราะเอารสชาติกัน
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าอี้ก่าเหมาะขนาด สุดยอดเลยมันมันมันหอม
มันอืม
มันหอมหวานอืม
มันหอมหวาน อืมผักกาดก็ไม่ขมเนาะ
ไม่ขม
อันนี้แหละเข้มข้นแน่นอนน้ำพริกเราอ่ะ
โอ้ ให้สุดยอดเต็มเลยเนี่ย นี่ครับ
โอ้ย
เนี่ย
อือ
กลิ่นหอมขนาดละ มันหอม
ไอ
หวาน
รสด่วนเนี่ยมันจะมีกลิ่นของมันนะพ่อเนาะ
อืมนั่นนั่น
แล้วมันมีความมัน
อืม
โอ้โหถั่วก็ยังอ้วนเลยครับ
อืม
อือหือ
เหมาะ อืม
นี่น่าอร่อยจริง เดี๋ยวเดี๋ยวชิมแล้วครับ คำสองคำ
อืมอืมอืม
อ่านี่เพิ่มพริกหน่อย
นั่น สุดยอดอ่ะ
หน่อไหนพ่อหน่อ
อืม
นี่หน่อลองนอกฤดู
ข้าวนี้ขนาดนั้น
อือหือ
อืม เข้ากันเลยอ่ะอืมอืมอืม
อันนี้ผักหมี่มันปลา
เนื้อปลาเนี่ย
มี เอฟ ซี บอกอยู่ผมจำชื่อไม่ได้ครับใครใครใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ใบอะไรนะ
อืมไม่ซื้อไม่ทำหรอ
มีมีมีอีกชื่อ
อืม อืม ข้าวดีขนาดนี้นะ ให้มันปลาในหวานแฮมหวานหน่อย
ครับ ครับ
อืม เหมาะ
มาคุณผู้ชมไม่ไหวละ
อืมแม่นแม่น
นั่งกินกับพ่อผมนี่น้ำพริกด้วงรสด่วนครับ
อร่อยจริงนะ
ก็อันนี้ก็สองร้อยกว่าบาทครับไม่แพง
อืม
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 อืม มันมันอ่ะ
อืมมัน
มันมันแล้วมีกลิ่นรสด่วน แล้ว ผมว่าความหวานน่าจะมาจาก ไอ้พริกหนุ่มไหมเนาะ
อืมหลายอย่างนั่นน่ะหลายอย่าง
ออกหวานหวานหน่อย อืมอร่อยจริง
ลองใส่ดูเนาะกลับตัวนี้เนาะพะหมี่มันปลาเนาะฮะ
เฮ้ยมันปลาเหรอนี่ไม่ได้เป็นตัวอย่างนี้เลยคุณผู้ชมนี่ตัวนี้แหละรสด่วนครับ
อืม
อืม มันมัน
มันหวาน
อืม
กลิ่นหอมเลยอ่ะ
อืมจริง
อืมออกหวานหวานนะอืมอืม
เพิ่มความหวานใช่
เนี่ย น้ำพริกนะผักบางอย่างมาเข้ากันเนอะ
ครับ ไม่ค่อยกล้ากินคำใหญ่ <laughs> อืมใส่พริกเลย ช่วงนี้กระเพาะไม่ค่อยเจ็บแล้วซ่า
อืม
<laughs> อืม อืม
อืมเหมาะ
อันนี้หน่อย กรอบไปไหมไม่หักเลยโอ้
กรอบขนาดนี้
กรอบจริง เนี่ย
<laughs>
กินดูหน่อย อือหือไม่ขมจริงแต่ไม่กินผักกาดเนาะ
อืม อืมประกาศ
อืม ครับ
มีเขียวนะกะอืมจะครบเนาะ
ฮะ อืมกรอบน้ำเยอะอ่ะน้ำ อืม อืม กัดได้เลยอ่ะ
อืม อืมปลา
อืม
อืมข้าวเนาะ
อืม อร่อยจริงนี่อร่อยจริง
อืมอร่อยอร่อยวันนี้สุดยอด
คุ้มราคาอยู่ผมว่าไม่แพง
เนาะ
ถ้าน้ำพริกอย่างเงี้ยนึกถึงไอ้ด้วงที่มันอยู่ในเถาวัลย์อ่ะในเครือ
อืมแล้วก็มันเนาะ
มันมีช่วงไหนพ่อมีเป็นช่วงไหมหรือว่ามีตลอด
นี่สำหรับช่วงนี้ออกละยามเกี่ยวข้าว
อืมช่วงหน้าร้อนไม่ใช่เหรอเกี่ยวข้าวเหรอ
ยามเกี่ยวข้าว อืม ยามเกี่ยวข้าวมันมีนั่นคือ
ครับอยู่ในเถาวัลย์
อืม
เหมือนอย่างนี้ไหมพ่อ
นั่นน่ะ
ครับ
กินไม่น้ำยัง
อืม
กินเป็นกินมันมันกินคืออย่างก็กินคือฮะน่ะ
อ๋อ
มันกินไม่ นั่นน่ะไม่กินไม่นะ
ครับ หมายถึงว่าถ้ามันอยู่ในเถาวัลย์อะไรมันก็เป็นกลิ่นอย่างนั้น
อืมนั่น
อืม พ่อเรียกด้วงอะไรอย่างนั้นอ่ะ
เออเขาว่าลงเครือ
ด้วงเครือเนาะ
อืม
ด้วงเครือด้วงเถาวัลย์นั่นเนาะ
อืม
เครือมันมีชื่อไหมพ่อเครืออะไร
เครือกาวหอมหน่อย
เพิ่มข้าว
ฮ่าฮ่า
<laughs> ยกยกก้อนพริกให้อ่ะคนคน
มา
อืมแบ่งพริกกันแล้วทีนี้
อืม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 
อืม คุณว่า
อืมอืมปลาเข้าเร็วอร่อย
ดูถั่วอ้วนมากเลยอ่ะ มันคนละพันธุ์กับนั่นเนาะ
มันก็ละพันก็ละพันนะ
ที่ยาวๆเอียง
อืม กินยาวที่เขียวๆมันพักน้อย ยาว
ใช่ มันมันเล็กแต่มันยาวอันนี้มันอวบ
อืม
เออ
อืม
มันกินกับรู้ไหมพ่อ
อันนี้มันได้มันแข็ง
มีความมันๆอมหวานๆหน่อยเนาะ
อืมไม่
น่าจะเป็นแบบ ความหวานน่าจะหัวหอมพริกหนุ่ม
อันที่มันมันเนี่ยมันกระดงอ่ะ
ใช่ด้วงมัน
อืมลงมันนะ
มัน
หอมด้วยมันด้วยหัวโค้นะกะ
ใช่ เนี้ยถ้าเกิดว่าเรามาคั่วกินอย่างเดียวสองสามทีหมดแล้ว
มากอ่ะ
ก็เลยต้องเอามาทำพริกเนี้ยกินได้เยอะครับ ได้กินเยอะไม่ให้กินได้เยอะได้กินเยอะ
ไม่กินเยอะเท้าโค้นะโคกระพัก กำเนิดหมดละ
ฮะ
กำตัวสองตัว พับเปียกน้ำเพี้ยนไปเถอะ กินหลาย
เดี๋ยวผมจะหาไม่ กลับมาเยอะๆเลยนะเดี๋ยวมาทอดกินแล้วจับกินเนี้ย
อืมเอา
อืม เราเริ่มเผ็ดอยู่นะครับ
หมอก็เก่ง
ครับ แน่นท้องมาก <laughs> อาหารอร่อยเนาะ
อืม
คนครึ่งพ่อเอาเอาอีกนะ
อืมเอา เออ เอาไป
อีกนะ
อืม
อืม มา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าให้เหลือ อร่อยจริง
นี่ครับผม
นี่โอ้คำใหญ่เลยอ่ะ อืม
อืม
ครับครับ
อืม
อืมคำใหญ่ยิ่งมัน <laughs> อันนี้สองร้อย เดี๋ยวผมอยากมาสักพันหนึ่งตำแบบกินคำใหญ่ๆเนาะ
อืมอืม
เดี๋ยวแก้มือครับ
มัน ง่ายเขาขายข้าวสองกระบอก
อร่อยมากแต่ว่าไม่ค่อยสะใจนะมันน้อยอ่ะ
มันหน่อย
อืม
แต่เขาจะประมาณหมอกดิดเนี่ยกะ
อ่า
<laughs> ดิดสองร้อยปะโท
ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมขอบคุณสำหรับการรับชมนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับน้ำพริกลวงนะครับเพราะมันสุดยอดมัน กลิ่นหอมด้วยมันด้วยปะโทลองนะครับลองโค้เราก็มาตำนะครับเหมาะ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 